สวัสดีครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสอน อวิธีการเปลี่ยน ลูกปืนนะครับลูกปืนมอเตอร์ samsung นะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับเสียแล้วนะครับนะเดี๋ยวมาดูนะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับนะ ใช้สองขาดูด หรือจะเคาะเอาก็ได้นะครับแต่เคาะผมไม่แนะนำแนะนำให้ใช้วิธีนี้ นะครับ เข้าไปนะครับเกาะอย่างนี้นะครับนะ ก็หมุน มาให้มันจิกปลายนี่นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนเลยนะครับมา ครับ ดูแล้วครับ นะครับนี่ครับ ดูแล้วนะครับนะนี่เป็นเสีย แล้วนี่ลูกใหม่ใส่ไปนะครับนะก่อนใส่ก็ให้ทำความสะอาดแกนสักหน่อยนะครับ ทำความสะอาดแกน อืมก็อย่างนี้ครับใส่ลงไปเลยนะครับ มันจะมีบ่าอยู่นะครับตอกไปให้ถึงบ่า นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับจบแค่นี้นะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็โทรสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ